สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการทำ Google Form นะครับ โดยตอนแรกก็ต้องเข้า Gmail นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เอ่อ Google Drive แล้วก็มาที่ตรงใหม่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มาที่ Google Form โดยเราก็ตั้งชื่อเลยครับ ชื่อแบบฟอร์ม วิชาของผมก็จะเป็นพิมพ์ ดีดไทยเบื้องต้น คำอธิบายนะครับ ก็บอกว่า พิมพ์ ตามเนื้อหาที่ ได้แจ้งมา ข้างต้น ครับ เราก็จะมาใส่ในส่วนของ ชื่อนะครับผมเป็นคำตอบสั้นๆ เป็นชื่อครับ ชื่อนามสกุล ก็ใส่มานะครับ แล้วก็ ในส่วนของทำบวกเลยครับ บวกไปอีก ก็จะได้บรรทัดที่สองมา ในส่วนของคำตอบสั้นๆอีกอันนึงก็คือ เลขที่นะครับผม แล้วก็บวกไป โดยตรงนี้ครับ ผมลืมไปว่าห้องมันต้องมาก่อนเลขที่ เพราะงั้นเราก็เลื่อนคอลัมน์ขึ้นมา โดย ตรงส่วน ห้องเนี่ยผมก็จะให้เป็นตัวเลือกแล้วกันครับ หลายตัวเลือก เพราะว่าห้องที่ผมสอนเนี่ยมันมีไม่กี่ห้อง ก็จะมี คอมพิวเตอร์ ธุรกิจ แล้วก็บัญชี แล้วก็ค้าปลีก ประมาณสามนะครับ สามอัน ทีนี้เราก็มาลงในส่วนของเรื่องแบบฝึกหัดเลยครับ ก็ รายงาน รายงานการพิมพ์ เบื้องต้น พิมพ์ ไทย ฉบับ ราชการ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแบบฝึกหัดให้เด็กพิมพ์ตาม หนังสือภายใน หนังสือ ภายนอก ส่วนใหญ่ของผมจะเป็นแบบฝึกหัดพิมพ์นะครับ ก็ให้เด็กพิมพ์ เพราะอันนี้เป็นรายวิชาของพิมพ์ดีดไทยเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ การให้คะแนนเนี่ย ผมก็จะ ยังยังไม่ให้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องลงในถึงเรื่องคะแนน ก็กดตรงนี้ด้วยจำเป็นนะครับ ก็คือ ถ้าเราทำตรงเนี้ย เด็กก็ไม่สามารถที่จะข้ามคอลัมน์ใดๆไปได้ เพราะงั้นเด็กไม่ทำอันไหน เราก็สามารถรู้ได้เลยว่าเด็กไม่สามารถส่งข้อสอบให้เราได้ โอเค ทีนี้เราก็มาตั้งค่าครับ ตั้งค่าเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการรวบรวมที่อยู่อีเมล ต้องลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ผู้ตอบสามารถแก้ไขหลังการส่ง อันนี้มันเป็นการยืดหยุ่นให้กับคนสอบนะครับ ผมจะไม่ติ๊กเลย งานนำเสนอแสดงลิงก์เพื่อการตอบกลับ อื่น ความคืบหน้าสับเปลี่ยน ทำเป็นแบบทดสอบ เนี่ยผมก็จะบันทึกประมาณนี้ตั้งค่า แล้วก็ออกมาที่ส่งนะครับ แล้วก็มาเอาที่ลิงก์ตัดลิงก์ครับให้สั้น เด็กจะได้ดูง่ายขึ้น แล้วก็คัดลอก แล้วก็กดแชร์ตาม Facebook อะไรก็ได้ครับ เป็นแบบฝึกหัด ครับผมของผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ นาย Kiran Teerasophon หมู่หนึ่ง เลขที่ หกครับผม